ห้อยนะคือ ลึกที่ได้ห้อยเสียย่างเข้าไปนะ ห้อยต่อพี่ เอาทุกคนผู้ทางนอก
ตายังเห็นว่ากระตูมัน
เบิ่งก่อนเด้อ โอ้มีหูไปเคยเอ้ย
ระยะประมาณ40ทุกคนเลย
นะต้องมานะ
อย่าที่
เคย ตอนนี้นี่แล่นนะ มันเฮาไปทางพันห่ำเพราะว่า มันเป็นถ้ำนี่ทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาสิออกก่อนนะ
มัน
ใหญ่กว่าโตที่เฮาได้มาแต่เก่านะ
เนาะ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 น้อยบักน้อย
เอา กลับไปค่ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมนะ สบายดีตอน เช้าทุกคนเลย เปิดคลิปมาวันนี้กะ ไปต่อแล้วทุกคน ไป พอดีเมื่อวานนี้นี่ ซอยจูหนังกรอบทุกคนเลย มานอีเห็นนะเมื่อวานนี้ แต่ก็มาต่ออีมื้อนี้ทุกคนมื้อนี้ก็สิไปต่อนะและมีทีมงานมาเพิ่มอีกผู้หนึ่ง ในการในพานใหญ่เพิ่นนะบ่ได้ไปนะมื้อนี้นะไป3คนคือ9ทุกคนแล้วก็มีน้องมานะ ในพานใหญ่เพิ่นว่าสิไปวางกับดักนะ ในพานใหญ่ในพานอมนะทุกคนเลย เอา พานหามเพิ่นว่าสิเลาะลงไปหา ดอนหาเบิ่งหมูอีเก้าทุกคนเลย โอ้อยู่โกนนะตัวหน้านี่นะ โกนอยู่ตัวหน้านี่แหละ มันเป็นตะลิ่งนะ เทิงขึ้นไปกับแมนแฮวบ่มอน ไปติดตามเมืองเดียวทุกคนเลยไปลุ้นน้ำเดียวนะ น้องมาเฮา8โตคือเก้ารอบนี้ พันบุญเพิ่นมานํ เพิ่นมามื้อเช้านี่
ผ่านที่ซื่อนี่
เดี๋ยวให้พันบุญเพิ่น ตัดโบสทุกคน ตัดโบสส่งข้าวเดียวนะ
อุปกรณ์สื่อสารทุกคนนะ
เพิ่นสักเอามาไม่ได้พันบุญนี่ได้โอ้เมื่อคืนนี้เกิบมาท่านซอยจุเว้ย แล้วก็ซอยจุคือพันบุญ
โอ้ สิได้มาบ่ทันเนาะ
โอ้พอดีท่านเมื่อเช้านี่
ลองเบิ่งลองเบิ่งดังอยู่บ่
ท่านเมื่อเช้านี่ทุกคนพันบุญ มา ลองก่อนพันบุญไปให้เฮ็ดให้นะ
ทันบ่ทันตู้ บ่ทันตู้
ฮะโอเคทุกคน ลงผู้เลยทุกคนลงตัวหน้านี่นะ ฮอดบอนอัน ที่หมู่ห้ามนี่นะตัวหน้านี่แหละ บอนที่เฮาอันพาเขาในผ่านหลังจากที่ ได้หมู่อันถือแหวบ่มอดแล้วก็ พากันนำมาแล้วเห็นมันห้ามหมู่นี้ แล้วก็เลยพาได้ลอดดอนตัวนี้แต่หมู่นั้นบ่เห็นทุกคนเลยไปหามันหมู่อื่นนะ ยามมันอยู่ยุบตัวหน้านี่แหละ ยุบปากกระซะทุกคน ยุบปากกระซะนี่นะ แถวแฮว9,000บุญนี่แหละ ไปเบิ่งกันเดียว ทุกคน หมูห้ามันอยู่นี่เลยแต่ว่า มันลึบห้อยมาเลย นะห้อยหมูนั้นห้อยเก้ามันนะ มันลึบเลยห้อยมันนะ มือมันข้ามมันห้ามอยู่นี่ เลยคันเขาลงไปนี่นะเห็นห้อยมันสกข้ามนี่ แสดงว่าหมูนะ มันนั่งบกไก่ทุกคนนะเพราะว่าฝนมันตกลึบห้อยเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตกลิ้นเมื่อคืนเลย ไป เดี๋ยวลงไปดอนหาหมูก่อน คันแมนพอนี่คันแมนเห็นห้อยมันโนมาเอาขึ้นเลยนะนำเลย น้องมาพอทุกคน น้องมาพอเลย โอ้ยหมายมันจะว่า เลย ยันก็โหทุกคนยันก็โหกันนะ กันนั่งอยู่นะ มันไปแล้วกันนะแกก็โหทุกคนเลย หมาเนี่ยเฮาก็โห กับเฮาเล่น เฮามันต่างเลยทุกคนเฮานะ เหมือนเฮาคือ เฮาเล่นบ่คือนี้เด้อคันเฮาเล่นนะกัด ย่างไหมนะ มาพออย่างอยู่เตยนะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน สุดยอดสุดยอดมาแน่เลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วผู้ปัญหามันเอาแล้วอยู่เตอร์ผู้ ปอตัว บักซีโร่ทุกคนบักซีโร่ปอตัวใหญ่เลยเตอร์ปุ่นนะเฮาลงไปบ่ได้มันหก ปอตัว ยืนกงไหมบ่เคย
ได้อยู่
ปอทุกคน4 โลได้ป่ะ3 โล4 โล
4 โล
4 โลไปเลยนะ ปอโทใหญ่เลยทุกคน
มัน
ใหญ่กว่าโตที่เราได้มาแต่เก่านะ
เนาะ น้อยบักน้อย
โอ้ตัวว่าสิบ่ได้เนาะได้สิ
โอ้เฮ็ดเลยทุกคนเลยมื้อนี้
หมานจนได้ทุกคนเลย
มันทุกคนตอนเฮามาก็มาทีรัดหนาเลยนะ
โอ้ น้องมาเจ็ด น้องมาเจ็ดตัว8 ตัวทุกคนเลย
8 ตู้
ปอโท
ยังบ่ทันยายเลยทุกคนเลย
โอ้ ใหญ่ลี มากับพัดบุญกับมาเนาะ
โอ้ย พันในตำนานเลย
โอ้ มาปะ นี่ตัวเด่นเขาทุกคน
โอ้ยบักจ้อย
นี่
เออสุกใส่มันลงมาแต่หั่นเฮ้ย มันเป็นสองตู้บ่จ้ะ
คือเสียงแงกแงกแงกไปไกลทุกคนเนาะ ที่เราทำแต่เรามันเฮา นี่ทุกคน เอาเฮา ถุงแยงเรียบร้อยเลย3 โล 4 โล อ๋ออีดำ
คันซีโร่
อ๋อ
เอาไหม
ไปเดินทางต่อทุกคนเลย ลงมากกับพี่ท่านนะเพราะว่ามันคาเคอร์เฮาคิดว่ามันเฮาไปสิดอกแล้ว
โอ้เขาเป็นหมูเลยยิ่ง
มาพันห่ำมันมาเอาท่านอยู่นี่ทุกคนเลยอย่าขึ้นกงไม้เลยนะ
มันเอาหมูได้ยิ่งคัก
กกตัวนายแหละ มาแล้วทุกคน มาเล่นเท่าอีเลย ขึ้นมาฮอดป่าไม้พางทุกคน ไม้พางนึกว่าไม้พุ่งนะ แถวนี้นี่ มีแต่ห้อยหมูทุกคนเลยแต่ว่า ห้อยหมูนี้เหมือนว่าห้อยเก่านะทุกคนเลยเป็นห้อยไม้นะ ไม้เก่าไม้เก่าเพราะว่ามันหากินดูกินแล้วก็ กลับไปกลับมานะแต่ว่า ตอนนี้น้องหมายังไม่ได้พอนะ ถ้าเบิ่งนะ เดี๋ยวพันบุญเพิ่นสิพาเลาะขึ้นไปเปิ้นตัวหน้านี่นะเพราะว่าเขาเลาะมาเมื่อกี้นี่อยู่เปิ้นอยู่เตอร์นี่ เลาะขึ้นนี่ทุกคนเลย เลาะมาเลาะมาทุกคนเลย สีลงโกนนี่แหละ สีเลาะลงไปเตอร์อีแหละมันนี่ เลาะโถมแล้วทุกคนแถวยุบทีนี้แต่ว่าบ่เห็นนะ น้องหมายังบ่ทันพอนะ หมูกัน เพราะว่าฝนตกห่ำทุกคนเลย ขึ้นมาอาจจะเฮไป บางที่มุงไปไกลแล้วก็มีนะ พาน้องหมาเลาะลงเปิ้นนี่นะ ตอนนี้นี่พันห่ำเพิ่นนั้นวางแผนว่าให้บ่ทอนนี่ไปกับพันห่ำเอ้ยให้บ่ทอนนี่ไปกับพันบุญนะ ไปกับพันบุญเลยมาลัดทางนี้นะ มาลัดทางนี้แหละ ส่วนพันห่ำเนี่ยเพิ่นสิขึ้นไปพาน้องหมาขึ้นไป วานทางเทิงทุกคนวาน เพราะว่าป่าตัวนี้มันบ่ได้กว้างไปเลยนะห้อยหมูมันเข้าอยู่นี่ทุกคนเลย ย่านมันเข้าไปอาศัยอยู่ในนี้นะก็เลยให้พันห่ำเพิ่นขึ้นไปแล้วก็ให้พันบุญเพิ่นลัดทางนี้ อาศัยลงมานะ อันนี้น่าจะเป็นโบกเก้ามันนะป้าทุ หมูใหญ่ได้นี่เลย แบบมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแมบอยู่นี่ทุกคนเลยแล้วก็เฮาป่านี่นะ เฮามงเฮาเว้านี่เลย
มันจะเสียง้
โอ ยทุกคนนะ ฟาน
ที่หอยหมู
ดินพันผุนอยู่นี่ทุกคนเลยนะฮะเลนพี่เอาตัวใหญ่เลยตัวนี้นะ
ผ่านสองตัวดีได้ตัวนึง
เอานะ
หอยมันบ้า
พี่เลย โอ้ตัว
มันมาเจอต้องดมตัวนึง
ทุกคนอีดอนบ่อยู่เนาะค่ะแม่อีดอนอยู่จะท่านอะไรเงี้ย ลงห้วยนี่นะ
ผ่านทำอยู่ถึง
ลงห้วย คน ตอนนี้นะน้องหมาพอแล้วอยู่ทึ่งบ่นะอยู่ทึ่งบ่นะเสียงเฮาอุกทุกอยู่ทึ่งบ่ อยู่คือผ่านทำบ่นะ ถ้ารุนน้ำกันทุกท่านแล้ว ท่านบุญเพิ่นเฮาเข้าไปแล้วนะเพราะว่าหมูฟาดนะมันมานี่เมื่อกี้นี่นะเต้นยานมันดีเท่าเมื่อกี้นี่แล่นไปทึ่งบ่ น้องหมาไปท่านอยู่ทึ่งบ่นะ อยู่ถึงบ่นะ มาหลุดน้ำเดียวทุกคนว่ามันซีเมนต์ไปเลยนะหมูหรือฟ้าน อ๋อทุกคนนะ
เป็นทาง
ขี้ยังอุ่นอยู่นี่นะ ขี้มันนะ โอ้ยบ่ทันครับทุกคนเลย น้องหมาปลาเลย มันไวนะ ผ่านหำเพื่อลัดอยู่เทิงเพื่อกายเลยเล่นอะไรฟ้านพัด เล่นเต้นลงตื้อปุ๊โอ้ยเสียดายเลย ผ่านหำเพื่อนเป้าเอาเลย
เอ๊ะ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 ไม่ได้ทำ
เป็นทำเยอะนี่บ่เนาะ ทุกคน น้องหมาจักน้องหมาไรอย่างเขาทำนะ เบิ่งก่อน เฮ้ยทำนี่เหรอ สิงแองอยู่นะ โอ๊ย ท่านแล้วบ่จัก ฮะ ยังแงอยู่ไหน ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบชุบ ทำ ชุบชุบชุบ เฮ้ยเฮ้ย ชุบชุบชุบ ลงมาแต่เทิงบ่ได้ไงเด้อคือ
ฮะ
เฮาทำทุกคนนะ หน้ามานะ
ก็ได้
ขุดแล้วเฮาไปนี่เฮาไปเนอคนเฮาได้เคย ขุดเฮาไปนี่คนเฮาเนอเฮาไปนี่คนเฮาได้
คือแล้วมัน
ขุดอันนี้นะ เฮาทำทุกคนนะ โอ้
มันก็คือนี่แหละฮะ
ฮะ โอ้ตัวห้อยนะคือ ลึกที่ได้ห้อยเสียย่างเข้าไปนะ เฮาตะพี่อันเฮาไปพ่อได้เฮาไปเบิ่งอยู่เนอนี่นะน้องมาก็ เฮานี่2ตัว3ตัวเลย นี่เฮาสิขุดเฮาไปเบิ่งว่าแล่นอยู่เนอนี่มันลึกซำเลยนะ แต่มันยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นแล่นหรือเป็นโตเฮทุกคนเลย เอาดำไหมสหายดำเอาไหม
พูดนี่พี่ฮะ
นะผานะ
รู้อาจจะรู้
อ๋อไม่ดำไหม อ๋อดำมาเลย
เดี๋ยวเราที่นี่ก็จะ
เอาไหม
สุดแล้วอย่าลัดมาก็ได้ มันต้องได้ขุดเอาหมดได้มึงนี่เพื่อที่เฮาได้ ใช้เวลาเหิงเติม
เออคือเลยคือลายคือดินที่นี่เนาะ ถ้าเราได้ก็ได้นะเขาไปมันต้องโกงได้อยู่เคยเขาเบิ่งใช่ไหมเขาหมุนไปหมุนมาได้อยู่
ถ้ารถเฮาได้เลย
ได้ภาษาสมิงเพลงนี้ไป
เจ็บหลังว่าเอาให้เบาตัวไปสอบสาวเนี่ยเขาเอามาให้กินเขาท่านเนี่ยเขาเอามาให้เนาะ
อืม อืม สอดแนมดีๆเอาแล้วนะ
เอา ไปแคมทุก สองสาม ตุ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสองอันเนี่ยใหญ่ๆนี่
ไปทุกคน เดี๋ยวเอาสีข้าวนะมันนี้เลย
เอาก่อนตัวนี้
น้องหมากัน
นี่ก็สุย
น้องหมาก็พ่อน้องหมาทุกคนเลยนะ ฮะ ได้แล้วไปจัก ทำ ฮะ ได้แล้วบ่ได้แล้วเคยโอเคเลย ไป เอามาไหม โอเคไป ดูก็บานี่
ได้ปะ
ได้แล้ว ได้บ่
เข้าไปแล้วโค้งเยอะขึ้น
โอเค ไปเอาเสียงมาตำหนักก็ได้ค่อยขุดเอา
ท่อนมีครบบ่
มา ดูกันทุกคน ผู้น้องมาอยู่ไหนผู้
โอ้โทษสิครับไปทุกคน
นี่
บ่ทอดคือแล้วทำนี้ ไปจนไฟครับเถอะ
ได้ปะ ตาบีดูหันนะ
ฮะ
วีเดี๋ยวควัดไหม
บีดูควันเอาไหม
วิดโอ้ยโอ้ทางหน้าก็ได้บ่จักนั่นเนอะ
บ่ได้บ่ได้ มันไปฆ่าอยู่เถอะผม
เอาทุกคนผู้ทางนอก
ตายังเห็นว่าประตูมัน
เบิ่งก่อนเด้อ โอ้มีหูไปเคยเอ้ย
ระยะประมาณ40ทุกคนเลย
นะน้องมานะ
40 อยากที่นั่นทุกคน
เคย เอาใส่มาได้เด้อ ที่หินได้ เอาที่หินนะ อ๋อตัว รอพี่น้องอึ๊บ
เอามาเอาก้อนมึงดู
รออึ๊บ รอโอเค รอเฮ้ย เฮ้ย ขุดลัดจะบ่ได้บ่วะ หินบ่จัก ขี้หินเนาะขี้หิน ขี้หิน
แล้วมาแล้ว
นะมันเป็นหูหุ่นไปเชื่อทางที่เจ้าพุ่น
โอ้
เออ
เห็นบ่
บอกก่อนเยี่ยมก่อน
เอาก็ครับเยี่ยมมึงครับเจอมันหู
ตัดไม้มาได้บ่คอยจะแย่มึงเด้
เนี่ยเลย
แย่บ่หูมันนะ เห็นมันเป็นแหลวไป เอามา เอาไม้มาเยอะไปเลยก็ได้เด้อ เดี๋ยวเฮาสิแย่เบิ่งทุกคนเลย เฮาสิแย่เบิ่งนะ เดี๋ยว
คือโมปากไม้เลย
มา ลงมากำลังสิแห้ง ปอตัว เฮาทำทุกคน
เอาแล
ทำลึกข้นาด
วชูเป็นลีนะมึงเออ
เห็นบ่เฮ้ย
โย
ชูเป็นอะไร
เฮ้ย
โอเค
ทางหำทางหำเลย
ปอตัวยาวพูดได้เอาเลย
เห็นบ่
ตัดอ้อยได้ปะ
เอาอีกบ่เอาอีกจำเด้อ
ประมาณเมตรหนึ่งนะ
เอาว่าหนึ่งเนาะได้บ่
เอาเมตรหนึ่ง
เม็ด
ประมาณเมตรหนึ่งหรือแหดหนึ่งก็ได้เพราะมันแย่เข้าไปโค้งนี้ยากได้เอาเลย พอทุกคน เฮามาเบิ่งเลย ตอนนี้นี่แล่นนะ มันเฮาไปทางพันห่ำเพราะว่ามันเป็นถ้ำนี่ทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาสิออกก่อนนะ ลงมาก็ได้พวก นะ โอ้นะ โอ้ เต็มอยู่ทุกคนเลย มา เดี๋ยวสิ ลงก่อนทุกคนกลับก่อนนะอึ๊บเดี๋ยวเอาตีนเอาก่อน
มา
ไปเลยคูดเอาไปรถ เฮ้ยเทิงไปรถ
เราทำการพูดทุกคนเลย งานถนัดบ่ทำได้ไหม เอาโทษถอยมาละ
เอาโทรมาแล้ว
เอากดมากดมาโทษ
<laughs> โอ้ย นี่ เดี๋ยว พากันขุดเท่านี้ทุกคนอยู่เนาะพี่บ้านนี้นะอยู่ในนี้เฮาบ่ได้นะ อยู่ในนี่สุดความสามารถทุกคนเลยขั้นแม่นเอาอยู่ข้างในนี่บ่ได้เลยเขาต้องขุดข้างนอกเพราะว่ามันมี อยู่เนาะพี่นะ
น้องมาเที่ยวที่ดินตกกระตาทุกคนนะ
มันมีหูออกมาเนาะพี่ อ๋อทุกคนเลยแล่นนี่ จักใหญ่จักน้อยยังบ่จักเลย
มันเป็นหนาคือเทิงเลยครับ
มันเหินบ่ จับขามันไม่ได้บ่
มาทุกคน ตอนนี้
ดึงขาบ่ได้เลย
น้องหมากับข้าอยู่ถ้ำนี่บาดนี้ทุกคนเลยเฮาไปแล้ว
โอ้มันฆ่าบ่เนาะ
เฮาเล่นทุกคนเฮาตัวเล่นนะเลยเฮาไปนี่นะโอมาไม่ได้บาดนี้นะ เฮาเอากระยะนะบอลเฮาเมื่อกี้นี่มันแหละเฮาไปแล้ว
ดิซ่าลงไปลูก
มันเฮาไปแล้วมันเอาโหเฮาไปก้อนทุกคนบาดนี้แหละมันเอามาเนี้ยบาดนี้โหเฮาไปฆ่ากับขี้หินนะ นี่ให้พันบุญเฮาก่อนบาดนี้นะ นะเฮานะขุดอยู่หันเมื่อกี้นี่นะ
มีแต่
อย่ายันลูกอย่ายันดิซ่า
เดี๋ยวตอนนี้นี่เฮาสิเอาน้องหมาออกมาก่อนนะเดี๋ยวแล่นนะปาไปก่อนเดี๋ยวเอาสิพีเอาน้องหมาออกมาก่อนนะเพราะว่า
รู้ได้รู้แล้ว
น้องหมาสำคัญนะทุกคนเลย
ออกมาลูกออกมาดิซ่า มาดิซ่า
ลิซ่าเอามาแล้วบ่
โอ้ย
โอ้เอามาแล้วคนลิซ่าเอามาแล้วบัดนี้ก็ว่ากันไหม
โอ้ย โอ้ยเจ็บไรเติบเอาไม่ทันเนาะ
สิเลย
มีเฮอมาเฮาอีเด้อบัดนี้เด้อ มีเด้อพูดไป
ออกไหมครับออกไหม
เข้า
โอเค
ไปไม่เอาไหมลูกไล่แล้วไล่แล้วไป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 ออกไปไป
อึบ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 ลิซ่าลิซ่า
ออกไล่แล้วไปไปเอานั่นทันละทำไปเด้อ
นี่คนเอามาเลย
เขาเรื่องเขาออกจากนะบ่ทันโอ้
ลิซ่ามาแล้วลิซ่ามาแล้วข้าทำโอ้โหโหจนบูมไปเจ้านี่เนอะ
เบิ่งจ้อย เอาก่อนเอาก่อน
น้องหมาเอามาเลยคนเอ้า ตัวนี้เลยซะน้องยังเลยเนอะโยโย่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาก่อน
ทีมงานเขา
พี่ฝูงมีเทิงมาพี่บทกดมาพอดี
ต่อ
มันรักกันเทิง
ผู้กดเลยอยู่ผู้
บ่ได้ดอก
ไม่ตอนนั้นแย่พอดีสุดแขนจนเบียดนี่สิแขน
ประมาณผู้ นี่
มันเป็นฝูงไงประมาณพี่
ไม้ตัวเจ้าเฮ้ยคอยจะสุดเขาแย่ไปเฮสุดแห่เขาได้อันใด
บ่ได้บ่ได้
สุดแห่เขาเลย
มันต้องอยู่ก่อนพี่
พี่ไปเนาะ
บ่หินหน่วยนี่มันสอนกันเลยอันนั้นหน่วยก็หน่วยอยู่รุมเนี่ยนี่หน่วยก็หน่วยตัวมันนูนนี่มันสอนกับหินหน่วยนี่แล้วมันเป็นผักแล้วหินตัวนั้นเจิดลงมาใส่นะ
ไปทุกคน เอาไปได้ทุกคนสุดความสามารถนะดีแต่น้องหมากับโบค่าอยู่นี่เขาดึงน้องหมาเอามาได้เขาเข้าไปเยี่ยมเมืองกาบ่ได้แล้วกับพ่อทุกคนไหวเลย ไปเดี๋ยวไปหาเบิกต้นไม้ทุกคนเลยผู้เบิกชุดนี่นะ
โอ้ทางมาทอนที่ดึกเนาะ
อ๋อเถอะ
สำทางเมน
เนาะ บ่ทอนอย่าเที่ยวไปบ้านตัวเองนะทุกคนเที่ยวด้านเป็นด้านนะบ่ทอนนะเท่านี้นะ
เป็นด่านเลย
มาทุกคนเดี๋ยวมาหากินข้าวก่อน มันจะมืดเลย มาตั้งแต่เช้าพูดนะ หากกินข้าวประมาณ4 โมง4 โมงยัง ลึกจะได้ ล้างแหงล้างแขนล้างขาก่อน เฮาทำป้าตะ ดีแต่ฝนบ่ตก อันกินก็มื้อนี้เนี่ยเอามาแต่พุ่นละที่พักเข้าพุ่นนะ เมื่อเป็นมื้อแล้วมื้อนี้
เด็กกัน
มาเลยคน ลงมือแล้ว กินนั่นเอากินก็มาแต่ บ้าน
ติดมือนะ
เนี่ย
เอาใบคิดดิเลย
หนังกรอบ
ใบขี้ดินครับ
หนังกรอบทุกคนย่างไว้เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มสิเกินลงมานะ กินแต่มากแล้วก็เดินทางต่อเฮาบัดนี้ นี่ ดำเฮากันดิ กินพ่อยางพอมีแห้งยางทุกคนนะลุยต่อนะ ลงมาเฮาก็พอได้เซาะ มาทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สิไปล่อต่อนะล่อกลับไปนี่ทุกคน มานี่เราเห็นนั่น ลงมานี่เราเห็นนั่นนะทุกคนนะปอตัว ซ้ำมัน อะไรนะ ลึกกรีนี่เนี่ย โคตรสูงเลยนะ ประมาณ10 เมตรทุกคนความสูงลงไปนี่นะ พอ หน้าผาเลยตรงนี้หินมันแตะเอาแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนนะ ถ้าบิดมันติดอยู่ในเดี๋ยวนี้เมื่อไรมันซีออกไป ซีออกไปเลยเป็นทางลงไปทุกคน อ๋อแต่สูงแท้ไหนสีย่านอะไรนะ พลาดตกนี่เหลวเลยไปนะไปย่านตกเลยมา ไปทุกคนเริ่มค้ำแล้ว สิพาเดียว ลอกกลับเลยนะ ขากลับนี้โมโหว่ามันสีพอ แล่นเฮอจักโตหรือบ่แหละ ไป ค้ำกระแดดก็เก้าทุกคนเลย บางที่แล่นง่ายลงหากินช้ำๆทุกคน ไป ติดตามมึงดิทุกคน พอแล้วทุกคนพอหมูแล้วทุกคน พอหมูแล้วพอหมูแล้ว มานี่น้องหมู มานี่น้องมาพอหมูทุกคน นะเอายิงไปแล้ว เดี๋ยวให้พันหำขึ้นไปก่อนนะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อ่ะทุกคน หากก็ขึ้นมาแต่ผู้นะ ปีนผู้เมื่อกี้นี่ หากก็ขึ้นมาฮอดพอดีว่ามาฮอดเมื่อกี้นี้ น้องมาไล่หมู่ทุกคน แล้วก็ได้แยกทางกับ ในพานบุญเพิ่นนะเพราะว่าในพานบุญเพิ่นน่ะแล่นลงไปลาดอยู่เตอร์เพิ่นนะ ไปแล้วก็น้องมาไล่หมู่ขึ้นไปแล้ว ทอนกับในพานทำก็นํขึ้นมาแล้วพัดมันแล่นลงคนตัวลิงทุกคนเลย ส่วนพานบุญเพิ่นนี่บ่เห็นวี่แววเลยนะจักสิไปทางเลยเลยไม่เห็นห้อยเลยเดี๋ยวเฮาก็ เป่าโวดเบาะเพิ่นเลยนะเพราะว่าเขาเป่าสองเธอนี่เฮาสิมาทุกคนเลย ไปมานี่ก็สิกลับก่อนทุกคนสักพักมือนะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นละที่พักพุ่นนะ อ้าวเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นละ ทุกคนเลย มาฮอดแล้วก็เขาในพานเพิ่นก็หากมาแต่ใส่เหวนะ ใส่กับดัก โอ้มื้อนี้ในพานมานเลยเด้
หมอนทนกก็เล่นนี่แหละกับโต้
<laughs> ขนาดไปใส่เหวก็
เออ
ยังมานเนาะ
โยบ่ได้ไปรอ
<laughs> แต่ว่างกับดักกันยังพอได้ในกินทุกคนเลยเพิ่นได้นั่งต่อมากินได้
อืม นะป่าได้นี่กับกบนี่
ได้ป่าพร้อม
อืม งมหมอนพัง
มื้อแรกนี่ว่าสิเฮ็ดกินนั่น นะทุกคนนั่งต่อของในพานเพิ่นนะส่วนแล่นนี่มื้อเช้าจะเอ็ดโค
อ่อนเก่งอ้อมสามแพร่
อ้อมสารผมบ่
น้องสอนสนุกสุกเล่น
อ้อมสารใส่นกโอ้กินของในพานทุกคนเลยตูดของในพานมื้อนี้นะ
ของเฮาป้าไว้
มา ของเฮานะป้าไว้ มื้อเช้าจึงจัดการนะ นี่นางต่อในพานทุกคน
โอ้ยขี้มันนั้น
ห้างเดียวได้ห้างเดียวแต่ว่าหลายท่าน คิดว่าจูดต่อทรงนี้นี่บ่มาทุกคนแต่ว่ามาได้
เจอหลาย
หลายเลยนะจะครึ่งกระซ้ำ
บ่มาก
บ่
มาตลาดของหอมพักโบอยู่นี่นะ
หมด เท่านี้ทุกคนเลยนะยั่งกันเพราะว่าเพิ่นเอ็ดกินอีเด้นะเอ็ดกินก็ตั้งห้าอีได้นางต่อนะ เขิงหม้อนึงนะ หล่นนางต่อ โอ้
ต้องใส่น้ำลาย
ตัวสูตร
ใส่น้ำน้อยๆ
ของแม่ในพานเพิ่น
มันกันอยู่ไห้อยู่ด้านอยู่เนี่ยอยู่ทั้งคู่อยู่เนี่ย อาหารหลาย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเอ็ดอยู่กินก่อนบัดนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่มเบิ่งได้ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิน่าจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วทุกคนเลยก็เอ็ดโคเอ็ดและเอ็ดโคแลนเอ็ดโคพุ่นนะ
อ้าวเอาไปพูดไป
เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนอ่ะมื้ออื่นก็ขอมกกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามกำลังใจให้นะ พอกันในคลิปต่อไปสบายดี
พอมีมา